ยังไม่ได้เค้กอ่ะ
ครับผม
กินได้ไหมเด้อ ไปกินแน่
ครับผม
Happy birthday to you ป้ากับป้าเว้ย
อ่า
เอาโน่ร้องแม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โน่ช่วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาล่องล่องไอเด็กล่อง
ร้อง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้เอาเป่าหน่อย
เอาเป่าโน่เป่าเป่าช่วยดิเป่า
เป่าไอ้โน่น่ะเป่าไอ้โน่น่ะ
เป่าแม่น้องเป่าแม่
เย้ เย้
ดีใจ
อ่า ตัดเค้ก
มีดเอามาแล้วบอก
โอ้ยไม่ได้ออกมา
นี่พี่ไปเอามีดกับอันห้วยน้อยมา
ฝ้ายดิ
พี่เอาป้ายให้เด้
พี่น้อยมันมากมากหลาย
เย้ แป๊บนึงแป๊บนึงรอมีดตัดก่อนนะ
นี่นี่
ตัดก่อนนะ
นี่เสี่ยวแป้งชั่วเหรียญว่าท่านพี่หนิงถามน่ะ
เอาแบงค์ลูกเอาแบงค์
ตัดก่อนนะ